ผมบ้านเฮาพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผมที่มาตามแนวทางของอาจารย์ต้นเศรษฐีหรือว่าปู่สี่ห้าโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านเฮาพารวยนะครับเด้อเอาไปรับไปส้มไปเบิ่งแนวทางน้ำกันพี่น้อง เอา
ขายยาตื้มอีกตัว
หืออันนี้บ่ได้ขายยาบ่มียาขาย
เป็นหยังมา ขายหยังก็ได้ ขายดิบขายดีปัน
ขายดิบขายดีปัน อากาศ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม
อากาศก็ร้อน
ทางดีๆครับผมเพิ่นว่ามีแนวทางดีมีไทยไปกว่าครึ่ง อ่า มีสลึงถึงมันจบอยู่ครบบาทครับแต่ว่ามีสักร้อยบาทอยู่สบายเลย
นี่อยู่บาทฟาด
ได้ขวดหนึงบ่ครับ มีร้อยบาทได้ขวดหนึง
ได้ เออเอา วันที่สิบหกเนาะ
สิบหกครับผม
เรามารวยด้วยกันนะ
การนมัสการครับอาจารย์
มารวยด้วยกันทั่วไทยทั่วโลก
ครับครับ
วันที่สิบหก เดือนสี่ อ่า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
นมัสการปู่ครับผม
อ่ามามาติดตามแนวทาง มีแนวทางดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ครับผม
เอาบน วิ่งบนเงินล้านอาจารย์ วิ่งบน เงินล้าน
เงินล้านได้บ่ครับ
ว้ายเงินล้านแล้ว อ่า อยู่ว่าแต่เงินล้านหลายร้อยล้าน
ล้านล้าน
อ่า ขันเฮาขันเฮาวิ่งแต่นี่ไปฮอดเชียงใหม่นี่เป็นพันล้าน
โอ้ครับผม
ร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านขายสบู่ยาดีฟัน
โอ้ครับ
โอ้ตลาดสดแห่งหลาย
โอ้ไปไปจังซั่น
ไปจังซั่น
โอ้
อ่า สาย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 วิ่งสายแลน
โอ้จังซี่ก็มี
จังซี่ก็มีบ่ต้องห่วง เอาแขนแขนโลดบน วิ่งหกเม็ดเดียว
ครับผม มามือสุดท้ายแล้วนะปูเนาะ
อ่าสุดท้ายแขนแขน
ใช่เลยท่านผู้ชม
แขนแขนเลยตัวเจาะ แต่ใครชอบสามตัวใจเย็นนิดนึง
เซียนทั้งหลายว่าสองดับได้ปู่
ไป ลองเบิ่งเสลียวกับต้นเศรษฐี
ด
อ่า
ของปู่คือแจ้งของมันคือดับ
เอามันคนละอย่างเนาะเขาบ่มีไฟ
โอ้เขาบ่มีไฟ
เขาบ่มีไฟ
โอ้ของปู่มีไฟ
ไว้ของอาจารย์ไฟสว่าง
สะพ่อแจ้งเนาะ
สว่างสวัยไม่ต้องห่วง
บนวิ่งหก
สองหก
อ่า
สองหกโอ้ปู่
ำอย่ามาหางเดียวเลย
แขนแขน
สุดยอดเลย
อืม บ่สามสามชุดสามชุด
โอ้ผม
อันนี้คือชุดเด่น
โอ้สุดเด่น
อ่าชุดเด่น
ผู้อันผู้ถามเนี่ยอันวงกลมไว้อันประตูออกมีบ่ฮึ
มีเพิ่นเราใส่ไว้ในในหันแล้ว
บ่
อ่าไม่ไม่ต้องห่วงเลย
คือจังขังไว้นี่แหม
สี่หนึ่งหก
ล็อกไว้แล้ว
ล็อกไว้ กุญแจน้ำไผบัด
สี่สองหก
สามหก
มีซ้ำนี้ มีเท่านี้ สายรูดสายวิ่งไม่ควรพลาดเด้อเลขเลขเลขอาจารย์ เลขอาจารย์พลาดยากนะไปจริงงวดบางหันบอกสองเก้าเก้าสองมานำกันนี่ซื้อ
ครับ
เออ
อ่ากันบ่มานำกันอยู่อายเก้าหาเนาะวันนี้ก็มีซ้ำนี้
ผมก็เป็นรุ่นเก้าห้าแล้วมันมีเป็นเก้าเก้า
ข้างบน เลขน้อยตัวน้อยชุดบ่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อ
ตรงตรงบ่ปู
อ่าตรงๆเตรียมเป้าน้ำอาจารย์เนี่ยสงกรานต์
<laughs>
ขันหกบ่มามันฮ้อน
ขั้นหกผมมาฮ้อนดีครับ
<laughs> ผมเข้ามามันฮ้อน
อืม
เตรียมเป้าน้ำเนี่ย เนี่ย เดือนนี้เดือนสี่ถ้าสี่บ่มาหลักร้อยก็หามาหลักร้อยพี่น้องห้าสองหกเป๊ะๆอืม
เอาขั้นสองหกว่ามาคิดว่าได้ขายเขาในเราบ่ครับ
ไว้บ่ได้ปานนั้นแต่ขายเสาศาลายังไม่มีผู้ซื้อเท่าซุมื้อนี่เพราะว่าขายเสามันเขาเสียวหลังคาไปไว้ใส่นะเลยบ่มีผู้ซื้อ
เมาตัว
เออเอาเล็กๆน้อยๆเนาะ
<laughs> เออ
เดี๋ยว
เอามากับคือว่าล่ะผู้ชื่นชอบในการลงทุนเนาะ
ครับผม
เราแสวงโชคลาภแบบไหนจะไม่ให้ขาดทุน
แนวทาง
ครับผม
ครับ
เราชอบตัวเลขเราต้องศึกษาในเลขมีตั้งร้อยตัวเนาะ
ครับ
เลขมีตั้งร้อยตัว ส่วนเลขสามตัวนี้มีหนึ่งพันตัว เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกล
ครับผม
แต่ว่าบอกย่ำใดก็ออกน้ำเฮาน้ำนั่น
ครับแม่นอยู่
ออกน้ำมันเล่นบ่ปู
บอกย่ำใดก็ออกออกย่ำนั่น
อืม เอฟ ซี เพิ่นถามมาเอ๊ะพอใจดีเลขอ๋อต้นเศรษฐีนี่เก่งเก่งดีแต่ว่า
อืม <laughs> เออ
อ่าเสียที่หาปองออกบ่ได้ว่าซั่น
ว้าว
หายใจบ่ได้
มันวงกลมไว้เนี่ย
วงกลมไว้ที่
ครับ มันบ่มีปองออกว่าซั่นตามหลักคันบ่วง
เออเอา
คันกาเครื่องหมายถูกก็คือสิมาฮอดสามตัวว่าซั่น
ล่างทีนี้
ล่าง
วิ่งล่างยี่สิบล้านในวันนี้ของอต้นเศรษฐี นี่ละชุดเด็ดช็อตเด็ดอยู่ที่ตรงนี้
ครับ
เอฟ ซี ใจดีใจเย็นๆไว้ด้วย
ฝากพี่น้องเอฟ
เลขอาจารย์
ซี ทุกผู้ทุกคนครับรอชมตัวเลขแนวทางกับเลขล่างครับผม
รู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะซื้อง่ายในงวดนี้
ไปน้ำกัน
เพราะว่าเขาไปเที่ยวสงกรานต์เบิดบ่มีผู้ซื้อสลาก
ครับ
ครับ
หาง่ายอยู่ดอก
อืม
ครับ
ง่ายอยู่ดอกเนาะ
อ่าหาง่ายอยู่
ช่วงนี้เพิ่นสลากไปขายก็ได้รีแล้ว
ล่าง วิ่งล่างเงินล้านเด้อของอาจารย์ แขนแขนรถพี่น้องวิ่งล่าง เจาะเจาะ
แปด
แปด
เลยแปดเม็ดเดียว
ถือใจไว้
ติดใจ
อ่า วิ่งล่างชุดเดียวแขนแขน
ห้าแปด
สายลุดสายวิ่งใครมีเลขดีเลขเด่นเนาะนำไปจับคู่ได้
อือ
แปด
รวย
เจียงไม้ถือเลย
แต่ในชุดที่อาจารย์เจาะให้เนาะก็จะเป็นแนวทางนำมาฝากกันก็ไม่หลายตัวสำหรับงบน้อยก็เม็ดเดียวคือตัวนี้
ครับ
อ่าสำหรับงบน้อยในชุดนี้ก็จะอยู่ที่
แปดสองสองแปดมาแล้ว
นี่สำหรับงบน้อย เม็ดเดียวไม่ต้องกลับพอกลับเรามาเป่าน้ำกันเด้อ
ถ้ากลับถือว่าผิดนะครับ
ถ้ากลับ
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 แสดงว่าไม่ใช่อต้นเศรษฐีครับผม
<laughs> ถ้ากลับก็ได้แต่ผู้กลับมาละ <laughs> ผู้ว่ากลับก็ว่าได้ละ
ขั้น
ฮอดเฮียนแล้วบ่
อืม
ขั้นสองหกสองแปดว่ามาจะเริ่มเป่าน้ำ
กลับ
เอา
ปูสี่ห้า
อือฮึ
ตัวกันตัวร่องบ่ครับสามแปด
แปดสามแปด
ตัวกันตัวรอง
เอาคือที่สองแปดดูแถวนี้
มันจะไม่ดีบ่
อืมจักแล้ว ท่านละเว้าข่อยก็เขียนไปนำทุเจ้าแล้วเนาะ หนึ่งแปดสองแปดสามแปดลงซื้อของแท้บานี้
ครับปู
ปูสี่ห้า ปูสี่หาบ่รวยดอก สู่ออต้นเศรษฐีไม่ได้
อ๋อต้นเศรษฐีนะปูเนาะ
ออต้นเศรษฐีนี่รวยแท้ของแท้
ครับรวยรวยนะครับ
ว้ายตื่นเช้ามาใส่กาแฟแก้วใหญ่หรอ เอ้ากินกาแฟนี่ว่ารวย มันมันมันเป็นการเสียบ่เหรอ
เสียงเนี่ย
เขาต้องซื้อเนาะ แต่ว่าต้นเศรษฐีตึงกับมานำแก้วใหญ่อยู่เลยเด้
โอ้ครับ เอฟซี
ว่า
โทรมาเมื่อกี้นี่ เอฟ ซี โทรมาเมื่อกี้นี่ว่าสองให้วิ่งล่างบ่หรือยังไงที่เขียนสองตัวเดียวว่าซั่น
เนี่ย
ครับผม เอฟ ซี โทรมาเมื่อกี้นี่
แปดแปด
ลืมข้าวเจอ
อ่า
คนเว้าหลายเลยเขียนไปนำ
อ๋อ เอฟ ซี โทรมาว่าเอ้าสิหาตัวใดใส่ว่าจะเห็นเขียนสองตัวเดียวว่าซั่น
บ่แม่น เว้าหลายคนหลายจังซั่นล่ะ เว้าหลายคน
อธิบายได้ไหมสองตัวเดียวมาจาก
อาจารย์ อาจารย์ได้เขียนผิดมันก็เป็นสองแปดนั่นล่ะเขียนแปดใส่รถมันจังง่าย
เออ นั่นล่ะมันได้สองเด้งกินจัง
อืม
ๆเออมันได้สองเด้งจังมั่นใจ
ซั่นตัว แม่น ซื้อสองแปดได้สองเด้ง
เพิ่นว่าเด็กคือหลายตัวแท้เพิ่นว่าเด้
เออก้าวขานให้ฟังได้ไหมเว้ย
อ่า เออครับ
อันนี้ตีลังกาบ่ปู
ไหน
หรือตรงตรง
ตรงๆไม่ต้องกลับในสูตรอต้นเศรษฐีนะ
ตรงนี้นะปู
ปู่สี่ห้าตรงๆวันนี้นำมาฝากทั่วไทยทั่วโลกสวัสดีปีใหม่เนาะเรามารวยไปด้วยกันทั่วไทยทั่วโลกเม็ดเดียวแขนแขนสี่สองหก
ครับ ครับ
ครับ
ล่างใครมีเลขดีเลขเด่นนำเลขอาจารย์นี้ไปจับคู่ได้เลยแล้วก็รวย ส่วนอาจารย์จับคู่ให้เม็ดเดียวสองแปด
ครับ
อ่า หนึ่งแปดสามแปดเป็นตัวรอง
ครับ
ส่วนข้างบนหนึ่งหก สามหกตัดเอาเองเด้อ
ครับ
ตัดเอาเองคือสามหกกับหนึ่งหกแต่อาจารย์ให้สองหกชุดเดียว
อย่างนี้ล่ะ
วิ่งบนเงินล้านวิ่งหกใครมีเลขดีเลขเด่นจับประกบคู่ได้เลยอ่ะเรามารวยไปด้วยกันทั่วไทยทั่วโลกพี่น้อง
ได้ได้ยินข่าวว่าอาจารย์นี่รับประกันแน่นอนบ่
ค่ะสาธุ
บ่แมนลอตเตอรี่ก็ซื้อหลายอยู่
โอ้ บ่คันว่าบ่ถือไอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ่งลอตเตอรี่เนี่ยเนี่ย
อาจารย์ว่าบ่ถือบ่เอาเงินว่าซั่น
เอฟ ซี ถามอยู่ครับผมมา
มา
เออ
อ่าผู้
โอ้
สองแปด
สี่หาโอ้นี่ครับลอตเตอรี่
ของ
นี่ครับ
สองแปด
แท้เนาะค่ะ
ลอตเตอรี่สองแปดครับผม
สองแปด
ครับ
สองแปด
สองแปด
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
แปด
หนึ่งหกสองหก
ปาดลืมเห็นอยู่
บาทสอง
สองแปด
กำมือ
แปดหนึ่งหก
คัดคัดเลขาได้
ลอตเตอรี่ไหม
อ่าเดี๋ยว
ดับ
ฮะ
ไล่บันไดสองแปด
สองแปด
ปาด
อ่าสองแปดสามแปด
แปดปู
ครับผม
สามแปด สามแปด
ครับ
สามแปด
ครับ
หนึ่งแปด
บ่ถือดิ
หนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดสองหกหนึ่งหกหนึ่งแปดสองแปดสองแปด สองแปดเดี๋ยวไล่บันได
เออแสดง
แปด
สองแปดพุ่นน่ะมีแต่สองแปดเลย
เออมันเป็นร้อยใบพุ่นบ่ค่ะปู่
ว่า ว้ายอย่าว่าตัวลอยใบพุ่นน่ะมีแต่สองแปดอาญะอาญะ
ปาดอืม
เออปวด
แสดงว่ารับประกัน
ปวด
มึงเอาเด้อพี่น้อง
ชุดนี้บ่ถือบ่เอา
สองแปด
เอฟ ซี
เงินนะปูเนาะ
สามแปด
ครับผม
แปดอยู่ท้ายหน่วยล้านเปอร์เซ็นต์เห็นบ่นี่
ครับ ผู้ย้ำความมั่นใจให้พี่น้อง
มีแต่
แปด
ครับผม
สองแปด
อยู่หน่วยมาปัว
สองแปดล่าง
หน่วย
แปดอยู่หน่วยล่างท่านผู้ชม
ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องเอฟ ซีทุกคู่ทุกคนครับผม
อ่า ไม่ต้องกลับ
นี่ครับ
ครับสำหรับตัวเลข
เนี่ยเอาให้เบิ่ง
เอฟซีถามมาปูได้ลอตเตอรี่
แนวทางครับ
พี่น้อง
ปู่สี่ห้าครับผมพี่น้อง
ตัวใดสองแปดได้พี่น้องเด้อสองแปด
เนี่ยเห็นบ่นี่
ครับ
สามแปดสองหก
ห้ามเลียนแบบ แต่ว่าอาจารย์สิหาสี่สองหกเอาไว้
พี่น้องเอฟ ซีของวอลแหลมทุกคนทุกคนโชคมานะครับในมือวันที่
ให้เอฟซีได้แคป
สิบหก
ครับ
ถ้าออกรางวัลที่หนึ่งสิมีรางวัล
เมษายนสองพันห้าร้อย
ว่าต้องเลียนแบบเอาพอเอาพอหอมปากหอมคอ
ครับผมหก หกนี่ก็อยู่หน่วยบ่ปู
ครับพี่น้อง
สี่
บน
สำหรับคลิปนี้เบ้าแหลมก็
สองหกหกก็อยู่หน่วย
ปูหกก็อยู่หน่วยนะครับผมท่านผู้ชม
ขอตัวอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะ
เดี๋ยวหาสี่สองหกบ้าน
ครับผม
วิ่ง
ได้ซื้ออยู่หน้าสี่สองหกบ่มี
ไปพร้อมๆกันลาไปพร้อมๆกันกับปูกันเลย
มีแต่
ครับผม
สี่สองแปดกลาง
ครับสำหรับ คลิปนี้เบ้าแหลมขอ
สี่สองหก
จบลงแต่เพียงเท่านี้
มีแต่สี่หนึ่งหกพี่น้อง
สวัสดีครับผม
ถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งแคปเอาไว้ มีมีอาจารย์มีรางวัลให้
สี่
แคปเอาไว้ ถ้าเกิดเป็นรางวัลที่หนึ่ง สี่สองหกก็มีอยู่แต่ว่าอาจสิบ่ได้เอามาอยู่ในยาม ห้ามเลียนแบบเด้อพี่น้องเด้อ
ไหนแคปนี่แคปนี่ไว้ปุ๊บถ้าออกซีหนึ่งของมหาปูเล่นมาครับผม
อ่า มาแมนรางวัลที่หนึ่งเนี่ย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 
<laughs>
ถ้าออกรางวัลที่หนึ่งนะสำหรับผู้ที่แคปเอาไว้มีรางวัลให้
ครับ
นี่คือสี่สองหก
สี่สองหก
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
เฉพาะรางวัลที่หนึ่งนะ
ครับ
อ่าอ้าวแคปเอาไว้ขอให้รวยๆทุกคน
สาธุครับผม
อ่าเฮงๆรวยๆ
สาธุครับผม
สแกน
อ่าพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อบนวิ่งหก จับคู่กับสองหกหางเดียวเม็ดเดียวแขนส่วนเลขสามตัวก็ตัดซ้อยเอาเด้อพี่น้องเด้อสี่หนึ่งหกสี่สองหก
ไอโฟน
สี่สามหกเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับ
ปูวงกลมให้ก็คือสี่สองหก ส่วนล่างกับวิ่งแปดล่างวิ่งแปดจับคู่กับ สองแปดเน้นคือสองแปด ตัวกันตัวร่องกับสามแปดหนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อ เอาวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกขอให้รวยๆเฮงสุขสุขคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านเฮาพารวยด้วยครับเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผมครับ
สองแปดสองเทีย สองใจสองแปดแท้ๆด้วย
ส่งมาเลยเนาะ
สองสองแปดสองเทียมาแท้ๆครับผม